โอ้ ปลาข่อตาแดงพี่น้อง
สบายดีทุกคน สบายดี มื้อนี้เฮามาชะปลาข่อน
นี่
นี่ใส่คูณได้บ่ นี่เฮามาชะปลาข่อนพี่น้องเอ้ย
มันต้องมีแม่มันนี่ แม่มันไปใส่เนาะ
มันก็ไปเลยแม่มัน
ไปได้ปลาค่อ
เจ้าก็ใส่ของคุณ
แน่
บ่ เวลาเจ้าสะ เจ้าก็ใส่ของ ขยะมันไป พู้นอยู่ลุ่มปลาหลาย เฮาเห็นแล้ว บ่อนปลาหลายนั่น
จะเอาหมดแล้ว
ไผสิเอา
ยับเอานะ
เจ้าสะใส่กระต่าคุณ นี่จะเอามาถอกใส่กระต่าแบบนี้ <laughs> นี่เจ้าเฮ็ดอันนี้ นี่
สลัดเนาะ
บอกว่างนี่แหละ
แต่ว่ามันบ่ได้สะอันนั้น มันน้อยเดียว เฮามันเข้าฮูปลาดุก เฮาเห็นบักหลายมันกิน ตอนเฮามาเห็นรึบๆ
คุณเอาเสียมมานำบ่
เข้า
คงบ่อัดหูเมีย
มันซื้อจก
ขุด
อาทูไว้สติงเบิ่งเพิ่นว่า
เบิ่งเขาสิขุดเฮ็ดบดเลยนะเฮ็ดแล้ว
นี่ไผ
ไม่ใช่
นี่ลองจิก
หนูจิกใช่
ฮึ
เราจึ๊กหากมันบ่หลายดอกมันจุ้ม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 
เจ้าเขี่ยทะถอกค่ะ เจ้าอย่าเผาเก็บเอามันคุณเอ้ย
นี่
เนาะสติงเนาะ ถอกให้มันหมดน้ำแล้วก็จึงเก็บ มันจึงอันนั้น นี่
เบิ่งนี่ฉันเลย
อิหยังบ่สมจะเพะเรื่อยๆ
จ้ะ ใช้
อันเด้น่ะขาวๆ
ด้วงเออยางไหมอันนี้ที่
หาก็ได้ปลาขอน้อยตัวเดียวพี่น้องเอ้ย
มีสองตัวเลยล่ะเอ๊ะปลานี่ล่ะ
ปลากระบอกบ่อันน่ะ
มันไข่เข้าไป
มีหลายตัวอยู่เลย
เฮาว่าต้องมีเนาะสติงปลาดุกในหัวเนาะ เฮาสิจกเด้อจ้ะเนาะ
เก็บเอามันสิเดิน
เอาของมาตะกะ
เอากระบวยมา
นี่พี่น้องเอ้ยนะ
ตั้งแต่อยากคุด
เอาของ
แนมเห็นข้างในบ่ปลาดุก
บ่เฮาเว้าซื่อๆ เฮาเว้าเห็นมันยุบๆอยู่เบิ่งข้อยสิย่อเบิ่งตัวนี้พี่น้อง นี่อยู่นี่ปลาซิวอยู่นี่ ปลาซิวปลาขาวน้อย
หอยหอยหอย
แท้ๆ กับปลาในหนองก็มีอยู่พี่น้อง หากมาเลาะปลาข่อน
อยากกินปลาข่อน
ไปกินปลาข่อนได้
ปลาน้อง
หมกใส่ผักขะแยง
จะบ่พาขวดคุณเอ้ย มันสิเข้าไปดูดถาจะตักออกโลด
มันไหล
บ่อนใดมันสิมีปลาผัดบ่พากันสะ หาสะแต่น้ำน้อยบัด
ยังบ่ลุกอยู่ว่ากระติงสองพระองค์ ย่อได้ปะ
ก็เดี๋ยวมาถอดสไลด์ลงคือเก่า
บกเอง
บกเองทำบ่เรือยัง
เราต้องเอาจากให้มันเหลือจากธรรมชาติ มันบกก่อนเอา หยืดๆอยู่พี่น้องอัดคลิปบ่เดี๋ยวนี้
เป็นอิหยังอยู่นี่
ปลาสิว
มีแต่ปลาซิวได้
นี่
กุ้งเก็บกุ้ง
ถ้าไปเบิ่งบัดเฮาสิล่างก่อนเนาะว่าเฮาได้หลายสิได้ กุ้งก็มีโอ้ยก้อยเด้เนาะ
อ้ากุ้งค่ะมันดักลงเลย
พี่น้องสิได้ส่ำใด 5 4 3 2 1 แต้วบ่มีหยัง
อย่าพาว ยัง
แต่ลุ้นขนาด
ได้หอยล่ะ
<laughs>
มีแต่หอย
ยังเถิด มันหมดแล้วขี้เหงื่อ ไอ้เกย
โอ้ได้หลายเด้อค่ะ เด็
ปลาหมกกระบอกว่าปลาคอน้อย
ได้หลายเติบเลยน้องนี่เว้ย
นิสัยหลายเติบเราบ่ได้เห็น
ฮะดิ เห็นแล้วบ่พี่น้องนี่
กุ้งก็มีเลย
กุ้งเต้นและมือนี่ก็ได้ กินกุ้งเต้น
กุ้ง
กุ้งเต้นกุ้งเต้นกุ้งเต้น
เอาหลักไปถอดไปถอด
ใครแต่ย้ำโทรศัพท์ออกเนาะ
กระติ้ง พี่น้องเอ้อ พี่น้องกระตากค่อยขาดคู่ค่อยขาดนี่
ใครแต่ย้ำโทรศัพท์
ขาดเป็นหูนั่นเลยนะขาดแบบนั้นเลยสิจ้าเอ้ย ขาดอย่าเคลื่อนเฮาตัดนี่เนี่ย มาพี่น้องเก็บปลาอีกนี่นะ นี่ปลาเขานี่ เก็บเข้าหมดเลยนะเจ้าติ้ง นี่ปลาอันนี้
ปีนกล้องไว้
ไม่ใช่
ถอกลงจากของ
ออกตรงหมดนี่
ก็เดี๋ยวถอดลงแต่ของคือว่าพอแห้ง
ได้เครื่องของเลยโหย
เออ
โมเมนต์ปะ
ลายมือเราได้
ขึ้นไหม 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 ย่าขอ
โอ้ สามาเล็กอะ มาถาเอาปลา
ใช้สำเร็จ
จุ๊บเจ้าเขาได้สำเร็จ
ไปอีกบ่วะ พอเนาะ หาเอาเห็ดน้อยๆ หนึ่งหั้นนะ <laughs> บ่ได้ฮอดคู่หนึ่งดอก วางหนึ่งนะ
มีบ่สปา
จักแหละ หาเห็ดกันอยู่ๆ
ก็สิโดนละได้
พี่น้องเอ้ย เมื่อยแล้ว เฮาสิเบิ่ง เฮาสิจกฮูกัน ยังว่าแวบโลดซุมเจ้า ว่าสิเป็นหัวงู นี่กะปูเออ
ล้างก่อน ล้างก่อน จกฮูมันสิมีหยัง มีกะปู นี่ฮูตัวนี้จกดูน่ะ น้ำยัง
งูกะปูคือเก่านั่นน่ะติ
ปลามันก็บ่ว่าดอก
มีแต่กะปูเลยสิกินมัน มันเลิกตัวนี้ ไปเมือบ่ <coughs> น่ะ ตัวนี้นะ
เอากะปูแน่
เสียดายเด้
ไป ไป เมือ เมือ เมือ
เอากะปูให้ข่อยแน่ ข่อยอยากกินกะปูใหม่
คือปลา
นี่ปลาเฮาหามาได้พี่น้องเอ้ยนี่ เฮาไปสาเอากิน ผลงาน ผลงาน
เอาไปสิเก็บนี่ เก็บนี่
คุณไปเก็บปลาทางพุ้น นี่ปลาเฮาเก็บมาได้ เฮาหามาได้มื้อนี้ พอได้ปั้นเช้าเลยพี่น้องเอ้ย สิขอจบคลิปเลยพี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ ฝากติดตามบ่าวก้าหน่อยเด้อ คุณสลาวกระสุมน้ำให้หย่องๆ
คุณสลาวกระเซ็กซี่ตาย